และนี่ก็คือเจ็ดดาวตัวที่สามของรหัสนี้นะคะ เป็นโกคูครับผมเจ็ดดาว นี่ค่ะ ก็ จะบอกว่าเป็นตัว โอ พี ในตอนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่เจ็ดดาวที่ เอาไว้ลงอินลงเลทอะไรก็คือ เอาไปได้นะคะ ก็คือเป็นตัวที่แรงตีแรงมากๆเลย ลงอินนี่ก็ โอ พี ที่สุดแล้วมั้งคะ ในปัจจุบันในตอนนี้นะคะ เอ่อแล้วก็เบสซิ่งก็สวยด้วยค่ะ ก็คือ โอ พี ทั้งสวยทั้งดีทั้งเก่งแบบ แนะนำให้ทำค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำยากเลย วิธีทำก็ ลง raid ค่ะ ถ้าคุณอาจจะไม่ผิดจะเป็น raid หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ ห้าค่ะ อ่า raid ที่สามไม่ต้องลงนะคะ ถ้าเกิดจะทำโกคูนะ ถ้าเกิดจะทำไอ้หัวโล้นจีเรนนั่นก็ลงอันที่สามค่ะ แต่ไม่รู้ว่าไม่ต้องลงอันไหน คุณน้าไม่ได้ คุณน้ายังไม่เคยทำไอ้หัวโล้นเลยค่ะ ไอ้หัวล้านน่ะ อ่า ที่มันชื่อจีเรนน่ะ คุณน้าก็ไม่เคยทำด้วยก็เลย น่าจะไม่ต้องลงสักด่านหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าด่านไหน ปัจจุบันมันมีหกด่านค่ะ หก raid อะ แต่ว่า raid ที่หกมันเป็น raid ใหม่ค่ะ เป็น raid ที่เอาไว้ทำตัวหกดาวตัวใหม่ที่ เอามาฟิวชั่นกันได้ มันชื่อคาลิฟาร่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นั่นแหละ ก็ปัจจุบันมีหก raid แต่ว่า raid ทำโกคูน่ะจะมีแค่สี่ raid ค่ะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ค่ะ raid ที่สามไม่ต้องลง ย้ำอีกทีนึงนะคะ เอ่อ คนที่มาทำด้วยกับน้าก็คือเป็นน้องนัทค่ะ นัทก็ อ่า นางยังไม่ได้ทำก็เลยมาทำพร้อมกันเลย เอ่อ ก็ลงกันสองคนค่ะ ก็คุณน้าอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนนัทก็บอกให้นัทไปอยู่ตรง อ่า ใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าเราต้อง อ่า แบ่งหน้าที่กันค่ะ ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ก็คือ ถ้ามาวางที่จุดเดียวกันก็คือ ไม่น่ารอดค่ะ ก็เลยต้องแบ่งกันแบบนี้ อ่า น้าคุยกับนัทในดีสนะคะ ก็เลยไม่ได้พิมพ์ อ่า ขอแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาในกลุ่มคุณนาแล้วอ่ะ แนะนำให้แนะนำตัวก่อนค่ะ มันจะมี ให้แนะนำตัวอยู่ค่ะ จะ มันจะขึ้นเลยว่าคือแนะนำตัวก็แค่ใส่ชื่อ แล้วก็ อายุ อายุไม่ต้องใส่หรือว่าจะบอกหรือไม่บอกก็ได้ค่ะ แค่แนะนำตัวแค่บอกชื่อแค่นั้นแล้วก็ ส่งไป มันก็เข้ามาคุยกับคุณน้าได้เลยค่ะ จะมี แถบต่างๆขึ้นมาห้อง มีหลายห้องเลยค่ะ ถ้าเกิดแนะนำตัว มันไม่ได้ทำยากค่ะ คุณน้ายังแค่ใส่ชื่อ แล้วก็ส่วนอายุก็เขียนว่าอายุ แล้วก็จุดๆไปก็แค่นั้นเอง ก็ได้แล้ว แค่นั้นแหละค่ะ เอ่อ เพราะว่าที่คุณน้าย้ำคือมันมีคนเข้ามา สามสิบ คนแล้วมั้งคะ แต่ว่าคนที่ยืนยันตัวก็ประมาณครึ่งหนึ่งเอง ก็คือ อีกครึ่งหนึ่งคุณน้าไม่รู้ว่าเขาไม่รู้หรือว่ายังไง ก็ ถ้าไม่แนะนำตัว ถ้าไม่บอกชื่อนะ มันจะเข้ามาคุยกับคุณน้าไม่ได้ค่ะ ถึงจะอยู่ในกลุ่มแต่ก็ มันน่าจะไม่เห็นอะไรนะคะ มันต้องแนะนำตัวก่อน ใส่ชื่อปลอมๆก็ได้ค่ะ อ่า จะใส่เป็นนามแฝงของเราหรือว่าชื่ออนิเมะก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบชื่อตัวเองจริงๆ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ไปยืนยันตัวด้วยค่ะ จะได้เข้ามาคุยกับกับคุณอาได้ ก็อยากเล่นอยากให้คุณอาช่วยอะไรก็เข้ามา อ่า พูดคุยกันในดิสได้ค่ะ เผื่อคุณอาช่วยได้คุณอาก็จะช่วยนะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เข้ามาคุยกันเยอะๆ <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะ เจอกันในดิสนะคะ อ่า ส่วนวิธีลงคุณอาก็คง อืม คุณอาเคยสอนไปแล้วใช่ปะ เออ คุณอาก็ไม่รู้จะสอนอีกยังไงก็ อ่า ที่จำเป็นก็คือต้องอัพให้เป็นค่ะ แล้วก็ต้องปั๊มตังค์ให้ทันด้วย ก็แค่นั้นเอง ช่วงแรกๆเราก็ อ่า วาง Speed Dragon ค่ะ เป็นตัวแรกเลย แล้วก็รอตังค์เพื่อจะวางอีกตัว อ่า ตัวตีของเรานะคะ แต่ว่าบาง rate มันอาจจะอัพได้นะคะ บาง rate มันมอนมันวิ่งช้าอะไรอย่างงี้ เราก็อัพ Speed Dragon ไปก่อนเลย ถ้าเกิดมันมาเร็วเราก็ต้องวางตัวค่ะ อ่า สำหรับการ buff ก็ อืม ตอนนี้แอดมินเขาเหมือนจะแก้ bug แล้วนะคะ อ่า buff บนนะคะ ก็คือมันเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ บางทีมันไม่กดให้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เหมือนแอดมินเขาแก้แล้วค่ะ เราก็แค่วางตัวหนึ่งแล้วก็อัพตัน แล้วก็ buff เลย แล้วก็วางอีกตัว แล้วอัพตัน แล้วก็ buff วางประมาณ อ่า แล้วแต่เราเลยว่าจะวางกี่ตัว ถ้าเกิดมัน cooldown เอ่อ ไอ้ cooldown ช้าเราก็วางแปดตัวเลยก็ได้ buff มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้เหมือนแอดมินเขาแก้ให้มัน อ่า auto ได้ค่ะ เอ่อ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการ buff ให้มันเป็น buff สองร้อยนะคะ เอ่อ น้าก็ทำไม่เป็นหรอกนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำเป็นก็ทำได้แล้วค่ะ แต่เหมือนมันต้องกดเองนะคะ แต่ ส่วนคุณน้าก็ buff ปกตินั่นแหละค่ะ ก็วางตัว buff แล้วก็วางอีกตัว ปกติน้าจะชอบวางสี่ตัวค่ะ แล้วก็ buff แค่นั้นเองค่ะ มันเป็นการ buff ปกตินั่นแหละ แต่คุณน้าวาง เอ่อ แบบนี้ก็เลยชินกับแบบนี้ค่ะ การที่ buff ให้มันเป็นสองร้อยอะไรอย่างนี้ก็ อ่าคนที่ buff เก่งๆเขาจะ buff ได้ค่ะ แต่ไม่จำเป็นต้อง buff อะไรขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ธรรมดาก็ผ่าน เอ่อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ ช่วงสัก wave สิบนะคะ ช่วง wave สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี้เราต้องวาง slow นะนะคะ เราต้องวางหนวดดำนะคะ เอ่อทำไมถึงวาง คือถ้าไม่วางอ่ะมอนกับบอสมันจะวิ่งเร็วค่ะ มันจะตีไม่ตายมันจะเข้าบ้านเราก่อน อันนี้คือหนวดดำสำคัญมากๆเลยนะคะ สำคัญจริงๆค่ะ แนะนำให้วางช่วง wave สิบกับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ค่ะ ก็คือถ้าเกิดกลัววางไม่ทันก็แนะนำให้คูณหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปวางหนวดดำ การปั๊มตังก็เหมือนกันค่ะ ต้องปั๊มให้มันได้ wave ทีละ หกหมื่นกว่านะคะ ถ้าเกิดอัพไปถึงขั้นนั้นแล้วก็คือหยุดอัพ Speed Dragon แล้วก็รอตังค์นะคะ คือถ้าเกิดไม่อัพถึงนั่นนะตังค์จะไม่พอกับการที่ เราจะมาอัพตัวตีหรือว่าตัว slow เอ่อมันจะไม่พอนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการ อ่า skip wave นะคะ ช่วง อืมถ้าไม่มั่นใจนะคะ ช่วง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถึง สิบสี่เนี่ยแหละค่ะ ก็คือ เราต้องดูนะคะว่ามอนมันเยอะไหม เรา ถ้าเกิดเรากดข้าม wave อะ เออ มันจะตีตายทันไหม ก็ต้องคอยดูนะคะ ถ้ามอนมันเยอะเกินไปอะ เราจะตีไม่ตายนะคะ แล้วมันจะเข้าบ้านได้ เพราะคุณน้า อ่า ก่อนหน้านี้คือ อ่า คือเปิด skip wave ไว้ตลอดเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยมอน มอนมันออกมาเยอะค่ะ แล้วคือเราไม่ได้กดปิดเลย แล้วมันก็เข้าบ้านได้ ถึงมันจะตี แรงหรือเราจะวาง อ่า หนวดดำแล้วก็เถอะ มัน มันไม่ทันค่ะ เพราะมันมาเยอะเกินไป นี่ก็คืออีกเคสหนึ่งนะคะ แต่แนะนำคือยังไงต้องคอยสังเกตค่ะ ถ้าเกิดมันเยอะแล้วคือ ถ้ามันมันล้นเกินไปแนะนำให้ปิด skip wave แล้วก็เคลียร์ไปทีละ wave ก่อน เคลียร์ให้มันเหลือน้อยนะคะ ถ้าเกิดคิดว่ามันจะตายแล้วก็คือกดข้าม skip ไปเลย แล้วก็เอาตังค์มาอัพตัวค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ต้องดูเนาะ ต้องคอยดูค่ะ อ่า มัน มันลงง่ายค่ะ แต่ว่าเราต้องคอยสังเกต ต้อง ต้องเรียนรู้ค่ะ ต้องลองไปลงดูสำหรับใครที่ยังไม่ลงนะคะ เอ่อ ก็แนะนำให้ไปกันสองคนนะคะ แล้วก็ต้องสื่อสารกันให้เข้าใจด้วย เพราะว่ามันใช้ทีมเวิร์กเลยค่ะ เพราะว่า อาถามว่ามันโซโล่ได้ไหม คนอื่นเขาโซโล่ได้นะ แต่ส่วนตัวคุณน้าไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง แต่แนะนำให้ไปสองคนค่ะ แค่สองคนก็น่าจะหาไปกันได้มั้งคะ เพราะคนในเซิร์ฟก็ น่าจะมีคน เออ หาคนที่ใจดีหรือว่าเป็นเพื่อนเราอะไรอย่างงี้ก็ มันไม่ได้หาคนเยอะค่ะ เราก็แค่ไปกับเพื่อนเราอะไรเงี้ย ก็แค่นั้นเอง ขนาดคุณน้าไม่มีเพื่อนคุณน้าก็ยังเอาคนอื่นไปด้วยได้เลยนะ จะไปหลอกใครก็ได้ไปหลอกผู้ชายก็ได้ แล้วแต่เราเลย skill play เราเป็นแบบไหนอะ เพราะเมื่อก่อนคุณน้าก็หลอกผู้ชายมา อ่าสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนนะคุณน้าขอสอนนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนจริงๆอ่ะแนะนำให้คุณเล่นตัวละครผู้หญิงค่ะ เป็น อ่าแต่งตัวน่ารักหน่อยก็หัดพิมพ์ค่ะ เหมือนผู้หญิงให้เป็นนะคะ นิสัยก็ต้องเหมือนผู้หญิงด้วยค่ะ ก็วิธีหลอกผู้ชายก็ต้อง อ่า ต้องทำตัวเป็นผู้หญิงที่ตัวเองชอบนะคะ อย่างเช่นเออตัวเองชอบผู้หญิงประเภทไหน พิมพ์แบบไหน ยังไงต้องทำตัวแบบไหนเขาถึงจะบอกชอบถึงสนใจเราอยากช่วยเราอะไรเงี้ย ก็ทำตัวแบบนั้นค่ะ ไม่จำเป็นต้อง อ่าทำเสียงเป็นผู้หญิงก็ได้ เพราะคุณน้าก็เป็นคนหนึ่งที่เสียงไม่ได้เหมือนผู้หญิงค่ะ แต่ใช้นิสัยแล้วก็การพิมพ์แค่นั้นเองค่ะ แค่นี้ก็หลอกผู้ชายมาได้เยอะอยู่นะคะ ช่วงแรกๆอ่ะ แต่ตอนนี้ก็มีคนดูที่น่ารักแล้วค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหลอกผู้ชายมาแล้ว หลอกก็ต้องหลอกให้เนียนนะคะ ช่วงแรกๆอ่ะ ให้เขาจับได้ช่วงหลังๆก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าต้องหลอกให้ทำให้เสร็จก่อนนะคะ ที่แบบเออเราอยากทำนู่นอยากทำนี่ ให้เขามาแบกอะไรก็ขอให้ทำให้เสร็จก่อนค่อย ค่อยแบบเฉลยหรือไม่ไม่ต้องเฉลยก็ได้หรอกไปต่อก็ได้ ถ้าเขารู้เองเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ก็อย่าไปหลอกอะไรมากเกินเหตุล่ะ ก็แค่ให้เขามาช่วยนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดเขาขอเฟซขอนี่ก็ อ่าบอกว่า อืม แล้วแต่ค่ะ คิดเอานะ ถ้าเกิดเขาขอขอเฟซขอนั้นจะ add ไปก็ได้ ถ้าเกิด add ไปก็คือแตกนะคะ <laughs> เล่นตัวหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ว่าเออทำอะไรเสร็จแล้วค่อยเออ add ไปก็ได้ ก็ไม่ช้าไปหรอก เขารอได้ ถ้าผู้ชายเขาชอบเราอะ อ่ามันเป็นเทคนิคเอาตัวรอดค่ะสำหรับคนแบบที่ที่ไม่มีเพื่อนนะคะ ก็มันวิวัฒนาการจากที่เราไม่ไม่มีใครนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราแบบเก่งเรื่องด้านนี้นะคะ <laughs> มั้งนะ แต่คุณนะก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ อ่าเข้าเรื่องเราเลยดีกว่า ตอนนี้ก็คือเหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือ อ่า ตาย ตายหมดนี่ก็คือ วัตถุดิบก็ครบแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อ คุณน้าลง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลงตั้งแต่สามทุ่มค่ะ ตอนเสร็จก็ประมาณช่วงห้าทุ่มค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ถ้า ถ้าคุณน้าจำไม่ผิดนะ เพราะคลิปนี้ทำมา ทำตั้งแต่หลายวันแล้วค่ะ แต่คุณน้า เอ่อ ยังไม่มีเวลามาอัดเสียงค่ะ ก็ทำนู่นทำนี่ไม่เชิงหรอกค่ะ อ่า <laughs> อืม ติดน้องใน ในดิสค่ะ ก็เล่น เล่นแบบนู้นแบบนี้กันอยู่ก็เลย อ่า นั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยแหละ แต่อันนี้ก็คือทำก่อนที่จะรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไร เอ่อ แล้วก็ยังอีกอย่างหนึ่งที่ยังขาดค่ะ มัน เป็นตัว เอ่อ จีเลนค่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะคะ เป็นจีเลนหกดาวค่ะ ที่มันจะเข้ามาตู้แซดนะคะ ก็คือ อ่า ยังแค่อย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ก็คือนี่ค่ะ ก็มาดูวัตถุดิบที่ เรามีก็คือวัตถุดิบจากเรทอะ คุณน้าครบหมดแล้วค่ะ แต่ยกเว้นแบบ เอ่อ จีเลนตัวเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวก็ต้องวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าตู้มั้งคะ ก็จะ รอสักตีสองค่ะ ถ้าเกิดไม่มาก็คือ นอนแล้วค่ะ แล้วคือ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งค่ะ ช่วงตีหนึ่งนะ ถ้า ถ้าคุณอาจจะไม่ผิดนะคะ ตีหนึ่งคือน้องก็เข้ามาค่ะ ก็ไม่คิดว่าเออน้องจะเข้ามาเร็วขนาดนี้ก็เลย เออเข้ามาพอดีเลยค่ะ พอดีเราคือไม่คิดว่าเราจะได้แบบภายในวันเดียวอะไรอย่างนี้ ก็ไม่คิดว่าเออมันจะเข้ามาเร็วค่ะ ก็คือดีเลยค่ะ เราจะได้แบบเออมาทำ อ่าโกคูเลย ก็คือนัดก็คือทำไปแล้วค่ะ นัดก็คือครบหมดทุกอย่าง เราก็ได้ทำพร้อมกันเลยค่ะ กับนัดนะ นัดก็ได้ อ่าโกคูมาเหมือนกัน คุณนัทก็คือได้วันเดียวกันด้วย แต่แค่ อ่าห่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ดีที่เราไม่เหมาค่ะ น้าสุ่มไปแค่สามรอบมันก็ออกมาเลย ก็ถือว่า ดีมากเลยค่ะ ดีจริงๆ เพราะว่าจะได้เก็บ เพชรไว้สุ่มอย่างอื่น แต่ก็ไม่รู้จะสุ่มอะไรแล้วค่ะ น่าจะเป็นพวกแบบวัตถุดิบอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า อืม ตัวสำคัญเราก็เอามาหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นวินาทีที่เราจะทำเป็นเจ็ดดาวนะคะ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยค่ะ ก็ เป็นจิเลนเป็นวัตถุดิบจาก เรทหนึ่งสองสี่ห้าค่ะ จำไว้นะ ถ้าจะทำสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ หนึ่งสองสี่ห้าค่ะ สามไม่ต้องลงนะ เป็นวัตถุดิบของโกคูค่ะ ส-ส่วนจิเลนก็รอจากตู้แซดนะคะ ตู้แซดน้องจะเข้ามาก็ นานๆทีเข้าก็รอได้ค่ะ เอ่อ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ เบสซิ่งสวย แล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆ ดี ดีที่สุดในตอนนี้แล้วค่ะ เพราะว่าคุณนาก็ใช้อยู่รหัสหลัก ก็คือใช้ ลง เอ่อ อินค่ะ ลง เรทที่มันมี สิบเก้า เว็บนะคะ ก็เป็นตัวแบบได้ดีมากๆเลย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย